สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็สิเดินทางไปที่หมู่บ้านนาจันลาและก็บ้านกะอีเนาะ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่เหนือสุดของเมืองบัวลภาเนาะ และก็อยู่เลาะเลียบตะเข็บชายแดนลาวเวียดนาม
แถวนี้มันสิหนาวเนาะท่านผู้ชมเนาะ เขาเจ้าก็นั่งผิงไฟ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงเนาะวิวดีเนาะบ้านนี้กะวิวงาม บรรยากาศดีคือกัน สายน้ำลำธารไหลผ่าหมู่บ้าน โอ้สวยงาม น้ำบ่หลายเนาะ เป็นต้นน้ำ ต้นกำเนิดของน้ำโอ้ อันนี้เจาะหยัง เจาะสร้างบ่ <laughs> น่าจะเป็นเจาะสร้างหรือเจาะหยังเนาะบ่ฮู้ เจาะอยู่ในนี้เห็น สองสามบ่อนแล้วเนาะ เจาะอยู่แบบ น่าจะวิจัยเบิ่งสิเฮ็ดครัวบ่เนาะเขาเจ้าน่าจะสิเฮ็ดครัวเนาะ มาแบบวิจัยเบิ่งขี้หินแล้วก็ขุดลงไปเนาะ แบบที่มานี่เห็นหลายๆห้วยแล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบนี้นะ เส้นทางนี่ก็บ่อนยากบ่อนง่ายเนาะ โชคดีอยู่บ่มายามฝน <laughs> แต่เก่ามีขัวนะอย่างนี้นะ ขัวไหลไปป้าแล้ว ขัวไหลไปกับน้ำเรียบร้อย อยู่นี่ก็ไหลไปหมดเลย ไหลไปหมดเลย มาปีนี้รถน้ำไหลป้าท้อ เหลือแต่ท้อ ดินไหลป้าท้อ เอ๋ว่าผิดเลย น้ำไหลป้าท้อวะพบกับหมู่บ้านอีกแล้ว บ้านอย่างอันนี้ ชาวบ้านก็อยู่เฮือน <laughs> มันหนาว <laughs> บรรยากาศดีหลาย นั่งผิงไฟ อากาศหนาวๆ โอ้สุดยอดเนาะบ้านนี้ก็ งามแฮง เดี๋ยวจอดถ่ายเอาก่อน ของคุณก็สิเป็นเฮือนนะ โอ้คักเป็นหัวเป็นสวนแล้วก็เป็น น้ำเนาะใสขนาดไหลผ่าหมู่บ้านนี่ฝั่งนี้ก็สิเป็นหมู่บ้าน บ้านเฮือนเขาเจ้าก็อยู่ตามภูเนาะอันนี้ก็สิเป็นบ่อนที่น้ำไหลผ่า จอดเบิ่งจักหน่อยมันงามนี่ หนาวเนาะมื้อนี้ โอ้น้ำยังไหลอยู่ โอ้ วิวดีเนาะบ้านนี้ก็ วิวงาม บรรยากาศดีคือกัน นี่เป็นสวนผักสวนครัว มีผักบัวผักหอม ถ้าน้ำมาหลายๆนี่ก็งามเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้มันน่าจะเต็มตะฝั่งไว้ก็ คอยเบิ่งอยู่เทิงเฮือนน้ำไหลผ่านะโอ้คักเลย <laughs> น้ำก็ใสใสน้ำนี้ถ้ามันหลายมันน่าจะบ่หลายเกินไปเพราะว่ามันอยู่ ต้นกำเนิดเนาะมันใกล้สิฮอดต้นกำเนิดของมันแหละ มันบ่แม่นอยู่ สุดเนาะ มันเฮ็ดให้น้ำมัน หลายบ่แห้งเขาเจ้าก็เลยปลูกเฮือนอยู่นี่ได้เนาะนี่ คักหลาย มีแต่สวนมีแต่หมู่บ้านหมู่บ้านน้อยๆเนาะอยู่ระหว่างทาง ก็บ่น้อยปานใด สายน้ำลำธาร หาปูหาปลากันสบาย มีไฟฟ้าเนาะบ้านนี้มีไฟฟ้าใช้ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ บ้านเฮือนอยู่ห่างๆกันแหละมันเบิ่งสะอาดตาเนาะท่านผู้ชมงามตา มีต้นไม้ ต้นอย่างอันนี้เนาะต้นปาล์มบ่ โอ้คักเลยหมู่บ้านนี้ก็ นี่เขาเจ้านั่งผิงไฟมันหนาว <laughs> หนาวจากสี่กับผิงไฟแล้ว ยามฝนเนี่ยน้ำท่วมเลยเหือนนี่เนาะท่วมกองตะลางก็บ่ท่วมเหือน โอ้ ต้องเลี้ยวซ้ายนะท่านผู้ชม ถ้าเลี้ยวขวานี่น่าจะไปวิละพุ่นแหละ <laughs> บ่ฮู้คือกันนะ เลี้ยวซ้ายไปก่อน ซ้ายผ่านตลอดนะ บ่เลี้ยวขวา พระเจ้ามีการซ่อมแปลงทางอะเนาะ เอารถจกมาขุด ปีกายนี่มันแคบกว่านี้เนาะทางเส้นนี้เนี่ย มันมันยากกว่านี้ แบบมีแต่ขี้หินร้อนๆเลยนะ ปีกายนี่นะ ปีนี้ก็ไปได้อยู่ก็ลำบากแน่น้อยนึง <laughs> พอเห็นหมู่บ้านแล้ว หมู่บ้านแล้วบ้านอย่างน้อไป บ้านนาจะลา โอ้ เดี๋ยวส่งวิวหมู่บ้านมากัน บ้านนาจะลานะท่านผู้ชมเมืองบัวลภา นี่ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งภาพบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นก็ อยู่ตามภูเขานะ ขี่รถมาไกลเติบแล้ววันนี้นะ โหสั้นโหคอนมานะ มาตั้งแต่บุรพา นี่หมู่บ้านเพิ่นนี่นาจันลา เมืองบุรพา อันนี้เป็นภูเขาเนาะนี่เป็นเส้นทาง เฮือนก็อยู่ภูเขาพุ่นเลยอยู่ลุ่มภูเขาก็มีนะอยู่พุ่นก็สิเป็น ภูเขายาวเลย อู้เพิ่งเพิ่ง แม่เพิ่งทั้งหมดนี้ เพิ่งย้ายห้างนะ โอ้คักเนาะบ้านเฮือนเพิ่นนะ ก็ขี่รถอ้อมภูเขาลูกนี้แหละมานี่เนาะอ้อมขี่มาตั้งแต่ภู ขี่มาตั้งแต่บูรพาเนาะอ้อมว่าสิไปทางนี้บัดนี้นะเมื่อกี้นี้เข้ามาทางพีเนาะ ขอสิไปพีบัดนี้ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ตะเกียบชายแดนระหว่าง ลาวกับเวียดนามนะ เดี๋ยวย่างเบิ่งหมู่บ้านเขาเจ้านะอยู่ห่างๆกันเนาะหมู่บ้านอยู่แบบ ห่างๆกันเลย นี่อยู่ภูเขา วิวงาม นี่ย่างไปเรื่อยๆนี่น่าจะเป็นเป็นเฮือนวะเฮ้ยเป็นเฮือนนะท่านผู้ชมส่วนหลายชาวบ้านก็ยังต่ำเข้าอยู่นะท่านผู้ชมเนาะบ้านนี้นะบ้านแถวนี้นะเขาเจ้าต่ำเนาะต่ำเข้าอันนี้ก็เป็นเฮือนเนาะเจ้าก็สิอยู่ตามนี้แหละเฮือนเขาเจ้าก็บ่มีหลังใหญ่เนาะขึ้นมาเทิงพี่นะอยู่หลุมพุ่นมีหลายอยู่เอาคอยลงไปก็เห็นแล้วดอกนี่เป็นภูเขาเป็นวิวเจ้าก็ปลูกเฮือนไปตามนี้ลงไปพุ่นก็สิมีเฮือนหลังใหญ่หลายเนาะมีโรงเรียนคอยเห็นไกลๆพุ่นไปฝั่งพุ่นก็สิเป็นเวียดนามมาพี่แหละมันบรรยากาศมันก็สิบ่คือแถวอยู่ทางคุณเนาะอยู่ทางติดกับชายแดนไทยเนี่ยบ่คือเนาะเพราะว่ามาทางพี่แหละมันสิเป็นเมฆหมอกนี่คุ้มตลอดเลยเนาะยักหลายก็หมู่นะอ่านี่คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านนาจะลาเมืองบุรพาเนาะหลังจากขี่รถมาตั้งแต่บ้านท่าประโจนเนาะตั้งแต่คลิปก่อนๆพุ่นก็เฮาก็ได้มาฮอดพี่แล้วอ่าเดี๋ยวเฮาก็ขี่รถไปต่อเนาะไปฮอดบ้านกะอีนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวติดตามรับชมเส้นทางการเดินทางกันต่อแถวนี้มันสิหนาวเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เจ้าก็นั่งผิงไฟตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงเนาะบ่ายสองโมงเฮาเดินทางกันต่อเนาะมุ่งหน้าสู่บ้านกะอีเดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะอยู่ที่บ้านกะอีว่าสิเป็นแนวใดบ้านที่อยู่เลาะเลียบตามชายแดนลาวเวียดนามเนาะไปไปกันเลยบัดบรรยากาศครึ้มๆ <laughs> เขาเจ้าแปลงทางเนาะรถจกรถนะมาขูดทางให้มันไปง่ายกว่าเก่าโอ้เด็กๆเล่นโทรศัพท์เด้แถวนี้เจ้ามีไฟฟ้าใช้สบายทุกหลังคาเฮือนเนาะดังไฟอยู่หน้าเฮือนปั่นทวนเทียนทวนเทียนแหละมันหนาว มันมีงานอย่างน้อนี่เนาะ น่าจะ มีงานนี่อย่างสักอย่าง เป็นห้องหมอเนาะสุขศา สุขศาลา โอ้เป็นเพิ่นมาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับพยาธิเนาะ คนก็มาหลายหลาย โอ้พบกับสายน้ำ น้ำหลายหลายแถวนี้นะห้วยหลายขนาด แต่ก็บ่ได้เลิกเนาะเพราะว่ามันเป็นต้นกำเนิดมาเลย เหลือใต้ครัวเอาเนาะ ลงหลุมยันน้ำมันเลิก โอ้ ขัวในหมู่บ้านสวยงาม น้ำใสขนาด เฮ็ดหยังน้อนี่ เฮ็ดบ่อนอันนั้นบ่เนาะบ่อน หลอมท้อล่อท้อ นี่จุดบุกเบิกสถานที่ ถมหลุมระเบิดนะ <laughs> แถวนี้มันสิหลายเนาะหลุมระเบิดนะ หลายแห้ง ฮอดบ้านทางแบงเนาะ อันนี้เขาเจ้าสิเอิ้นเป็นบ้านทางแบง หลังจากมาจากบ้านนาจะลานะ นี่ได้ขัวใหม่แล้ว <laughs> บ้านนี้ก็น้ำไหลผ่าหมู่บ้านเลยเนาะนี่นะ งามบ้านนี้นะ อันนี้เป็นสายน้ำ นี่ก็สิเป็นเฮือนคุณก็สิเป็นเฮือนนะ โอ้งัว นี่สายน้ำเลิกเติบนี่นะ สายน้ำลำธารไหลผ่าหมู่บ้านโอ้สวยงาม น้ำบ่หลายเนาะเป็นต้นน้ำ ต้นกำเนิดของน้ำ บ่จำเป็นต้องหนีจากสายน้ำก็ได้เนาะ คักหลายบ้านเพิ่นนี่ นี่น้ำไหลจันจันจัน มีเฮือนอยู่สองฟากฝั่งของสายน้ำ สบายนะโอ้คักแฮง บ้านทางแบง ไปพ้นก็สิเป็นชายแดนเวียดนามเนาะ ชายแดนลาวเวียดแล้ว หมู่เขาเจ้าก็ปล่อยเลย ภาพบรรยากาศเนาะ สายน้ำไหลผ่าหมู่บ้าน นี่ คักบ้านนี้กะ เลี้ยวขวาสิไปใส่บ้านหินลับเนาะ แต่เราต้องเลี้ยวซ้ายเอา เมื่อนี้เลี้ยวซ้ายตลอดมื้อนี้นะ โอ้คักเนาะบ้านต้นพร้าวสูงสูง นี่เนาะสายน้ำ สายน้ำลำธาร ใสใส มีฟืนนะ เจ้าก็เก็บฟืนมาไว้ ดังไฟ ครัวอยู่ครัวกิน เขาเจ้าก็ใช้น้ำนะเนาะ น้ำลิ่นน้ำภูเขาคือกันแถวนี้กัน หมู่บ้านทางแบง สบายดี <laughs> บ้านทางแบงเมืองวรภา โอ้มาตักเอาน้ำนะเปิดเอาน้ำไปใส่ บ้านนี้สิมีน้ำมันขายเนาะถ้าสิไปทับลาวนี่เราต้องซื้อไว้ มาเฮานี่นะต่อหน้าแล้วบ่มีเนาะ ยาก ถามหาอยู่ใส่ก็บ่มี <laughs> นี่หานี้เราก็มีขาย โอ้สบายดี โรงเรียนประถมบ้านทางแบงอ่ะ อ๋อวิวทางนางามแห้ง <laughs> ขี่อ้อมมาเนาะเขาขี่อ้อมภูเขาลูกนี้แหละมานะฮอดสุดเลยขี่มาแต่ฝั่งพูดเลย อ้อมมาแล้วก็กลับไปทางนี้บ้านนี้นะ มีเวลาอยู่สองสามชั่วโมงเนาะบอกว่าสิฮอดเมืองโบรพาบอกกลับไปนี่นะ อันนี้เป็นหลุมระเบิดนะทำทรงนะ อ่านี่ก็เป็นเป็นหลุมระเบิดคือกันนี่ก็ หลายแถวนี้นะ นับจนสิบได้พุ่นแหละเนาะ เพราะว่ามันติดกับชายแดนลาวเวียดนาม แต่สมัยสงครามนั้น สหรัฐได้ปูพรมเนาะแถวนี้นะทิมระเบิดปูพรมเลย ลาดเทลาดเป็นหน้ากองเลย อันนี้เป็นเส้นทางเข้าไปบ้านกะอีเนาะและกับบ้านทับลาว ก็สิเดินทางไปบ้านกะอีก่อนเนาะ เดี๋ยวเราติดตามเส้นทางการเดินทางกันต่อว่าสิเป็นอะไร ว่าสิยากสิง่ายส่ำใดเนาะเส้นทาง นี่สิเป็นสายน้ำลำธารพุ่นก็สิเป็นไร่เป็นสวนเนาะ ค่อยไปไกลๆพุ่นก็สิเป็นหมู่บ้าน อ่าเส้นทางเข้ามาก็ขี่ รถอ้อมภูเขาลูกนี้มาแล้วก็ขี่เลาะไปทางเส้นนี้บัดนี้นะ อ๋อถือว่าสุดยอดเนาะเส้นทางการเดินทางมื้อนี้ มีการทางไห้เนาะนี่เขาเจ้าทางไห้ทางสวน บักแล้วล่ะ เดี๋ยวสักน้อยก็จูดเนาะจูดเลยก็ปลูกข้าวปลูก พืชพันธุ์ใส่ โอ้สิบหายละ ขัวอยู่นี่อันนั้นเนาะขัวอยู่นี่เพละ น้ำเลิกซ้ำบาดนี่ อย่ารถเอาไปบ่รอดเนาะ โอ้สิบหายเลยป่ะ รถตัวนี้ตกน้ำเลยมีปัญหาเนาะทำทรง ตกน้ำแล้วมันเล็งบ่ขึ้น เพราะว่าเส้นทางข้างหน้านี้ โหดจะโหดเลยนะ บ่อยากเอารถตัวน้ำเลิก ขัวได้หักได้เพไปแล้ว มาปีก่อนนะยังดีอยู่เนาะ สบายดีอ้าย มีมีทางที่มันตื้นกว่านี้อยู่บ่ ทางที่มันน้ำมันบ่เลิกปานใดนะ ไปขึ้นพุ้นได้บ่ ฮะ บ่มี โอ้เฮ็ดได้เนาะ
ทางเมืองนะ
โอ้น้ำเลิก น้ำมันมาแห้งอ่ะท่านผู้ชมเนาะเฮ็ดให้น้ำ ขัวมันเพ่พังเบิด เขาเจ้าก็เอาหินมานี่เอา ตะข่ายมาอ้อมเนาะ แต่ว่ามันบ่อยู่ นี่คือเส้นทางเข้าบ้านทับลาว บ้านกะอีเนาะบ้านทับลาว มาจากเมืองบุรพา บ่รอดนะท่านผู้ชมเนาะ ไปบ่ได้ดอก โอ้ น่าเสียดายมาฮอดนี้ต้องกลับทางเส้นเก่า เดี๋ยว มันน้ำเลิกโพดนะ น้ำเพียงฮอดพี่ ท่วมพี่เลยรถนะ จนยังฮอดเบาะมันลงย่างเบิ่งแหละ เฮาบ่สิ้นสำนานทางไปบ่ได้ถอยถอยถอย น้ำเลิกโพด อันตราย บ่กล้าเสี่ยงอะ เขาเจ้าบ่มีเหือเนาะ เดี๋ยวเบิ่งรถไถเนาะ เลิกเติบได้ โอ้ ท่วมให้ผู้รถจ้างเฮามันสิเหลือ กลับทางเก่านะท่านผู้ชมนะ ไปบ่รอดดอกน้ำมันหลายโพด ขัวนี้มันเพพังเดี๋ยวต้อง ย้อนกลับเพราะว่าเข้าไปทางเส้นนี้เนี่ยมันแห้งเลิกเนาะ แห้งทุรกันดารกว่านี้อีกไปผู้เดียวเองเนาะ ถ้ามาผู้เดียวนี้บ่อยากแนะนำเนาะทางเส้นนี้นะ บ่อยากให้มา เพราะว่าจากนี้ไปนี้ สุดยอดเลยเนาะ หมู่บ้านก็เจ้า แต่ว่าน้ำเลิกเนาะยังสิมีอีกหลายหลายห้วยเนาะ บ่แม่นเท่าอยู่นี่เนาะ ก็เคยมาอยู่ ยังอีหลายห้วยนะยังอีเป็นสิบสาวพู้นเนาะ <laughs> สุดยอดเลยก็สิฮอดบ้านทับลาวเนาะลัดไปใส่ บ้านอีหยังบ้านหนองปิงเนาะ ก็บ่แม่นดอกหนองปิงนะแถวตาดเสียงลือลัดออกไปนี่นะ ถือว่าเส้นทางก็โหดกว่านี้อีก ถ้ามุ่งหน้าไปนี่น่าจะค้ำเนาะบ่ไหวเดี๋ยวเราต้องกลับก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่ <laughs>